เปิดหมายใหม่ครับ บางปะกง จะมี ชะโดหรือเปล่า และนี่มาตอนเที่ยงครับ เดี๋ยวลองไปหวังตอนเย็นอีกที ตาม แต่หมายมันน่าจะมีครับ
ต้องแทงอย่างเดียว
ฮะ
ต้องแทงอย่างเดียว
ก็เนี่ย ไม่ไหวไม่มีเลยวะ ง่ะกัดเอาวัดโอ้โห
หนู เหี้ย
ตัวใหญ่เลยนะ
อืม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ส่งแล้วนะ
เออ
บอกตรงๆนะ
วัดแรงๆกว่านั้นหน่อย
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ส่งแล้วนะตัวส่งแล้วด้วย อุ้ยพี่ดู
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ง่ะ ฮะ
ดู
ง่ะ หนีไปขึ้นตรงนู้นแล้วมั้ง
นี่นี่เข้ายากเข้ายาก ผมใช้ไฟไม่ได้
กูอ่านละมึงอะไรวะดึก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 
โอ้ยไอ้ช่อนไอ้ช่อนไอ้ช่อนใหญ่ พ่อ
ตัวเบลอเลยนะ
อืมแต่เมื่อกี้ไอ้ดู
เอาแล้วมันมันโดดออกมา
ฮะมันกัดแล้ววัดอยู่
ไม่ใช่เลยตรงเนี้ยอ๋อคอกนี่หว่า
แต่ตรงนี้ก็สวยอ่ะ
เดี๋ยวชี้ให้หน่อย อ๋อไป
แต่แม่งใกล้บ้านคนเลยนะ
ฮะ
แต่มันใกล้บ้านเรา
ซุ้มเล็ก
ฮะ
ซุ้มเล็ก ซุ้มมันไม่ได้เป็นเกาะเกาะใหญ่ๆ เนื้อหูยซ้ำซ้ำม้วนม้วนม้วนกันหูย เนื้อหูยซ้ำซ้ำม้วนม้วนม้วนกันหูย
ไม่ได้ดู
โอ
กูสงสารมึงจริงๆ
้ยนัด โอ้ดูมีตูมีไซส์อ่ะ โอ้ย กูว่ามึงทำไมยุบยับยุบยับอะไรมึงวะ
เหี้ยคิดอยากจะกัดก็กัดไอ้เหี้ย
โอ้โห แต่น่าจะมีว่ะ
ลากไปไม่ยอมกัด
ลากไฟยังไงก็มีบอกให้เลย เนี่ยเนี้ยไงก็มี แต่มันจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นนะ โอ้โหสวยเว้ย ตูมแน่ ลองสีเขียวไปมั้ง ลองม้วนช้ามั้งไง ไม่ต้องม้วนแรงอะ มองที่อื่นแกะ ไอ้สัสเดี๋ยวปลาแดกก็ อุ้ยไม่ได้มองอะไรเงี้ย
หันซ้ายหันขวาช่วงเผลอๆนะเขาชอบกัดนะ เอาไปเก่งว่าวะล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มีเผลอเนี่ยแม่งตัวดีเลย
แล้วมึงจะเผลอทำไมอ่ะ รู้ว่าหมายมันสวยมึงก็จะเผลอดิ
เราไม่เผลอไม่กัดให้เรา
ไอ้
เป็นหลายเลยนะ
เอ้ยไม่มีได้ไงวะ หรือ ตุงเงินตัวทองมันเข้าไปแล้ว
เข้าไปคนละตัวนี้ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นตัว